เคยพังมาก่อนค่ะ ห้องนี้โทรมจริงๆนะคะ
จริงค่ะ <chuckles> 20 กว่าปีแล้วทำความสะอาดยากมากเป็นรอยเป็นคราบ
หนักจริงๆเนอะ เมียวเมียว น้ำค้าง อุ้ยชื่อเหมือนกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านนี้มีน้อน นี่นะคะเราก็มาพบกันเป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะสำหรับวันนี้เราก็มีไอเดีย DIY นะในการประดิษฐ์ประดอยของเล่นของใช้ให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยแน่นอนนะคะอย่างที่เห็นเลยตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในอาณาจักรน้องแมวเหมียวนี่ดูไปดูมาคล้ายคาเฟ่น้องแมวอยู่เหมือนกันนะคะแต่บอกเลยนะว่าห้องนี้นะก่อนจะสวยงามแบบนี้นะคะเคยพังมาก่อนค่ะแต่วันนี้นะคะเราจะมาร่วมแชร์นะคะวิธีการนะซ่อมแซมบ้านที่เสียหายนะคะจากการเลี้ยงสัตว์นะการเลี้ยงน้องแมวนะคะว่าเรามีวิธีรับมือและแก้ไขปัญหาอย่างไรนี่นะเดี๋ยวเรามาร่วมแชร์ประสบการณ์กับน้องหญิงกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องหญิงเจ้าของบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงเล่าให้เราฟังนิดนึงนะคะว่าเนี่ยเลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวคะตอนนี้
ก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด5ตัวค่ะมีชื่อลาเซอร์น้ำค้างปุยหมอกแล้วก็ท้องฟ้าแล้วก็สีครามค่ะ
อืม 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 อ๋อเกี่ยวกับชื่อเกี่ยวกับท้องฟ้าทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ <chuckles>
นี่แล้วแต่ละตัวนี่เป็นเพศอะไรกันบ้างคะ
เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยค่ะ
ตัวเมียทั้งหมดเลย
<chuckles>
เรียกได้ว่าอยู่กันแบบเป็นหญิงล้วนเป็นคอนแวนต์เนาะนะคะทีนี้อยากทราบว่าเนี่ยแต่ละตัวมีอายุอานามกันเท่าไหร่กันแล้วมั้งคะเนี่ย
ก็จะมีลาเซอร์ค่ะลาเซอร์จะเป็นแม่ก็เลยอายุ 3ขวบส่วนที่เหลือก็คือเป็นลูกๆเขาก็จะอายุประมาณ2ขวบครึ่ง <chuckles> 2ขวบ5เดือน <chuckles>
ค่ะ อืม อ๋อ ก็จะลดหลั่นกันลงมาเนอะ
ใช่
อย่างที่ดิวได้เกริ่นไว้เมื่อต้นรายการเนอะพอดีทราบมาว่าแต่ก่อนห้องเนี้ยนะคะไม่ได้สวยแบบนี้เลยนะคะได้ข่าวว่ามันพังมาก่อนเนอะทีเนี้ยมันพังยังไงให้คุณหญิงช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ด้วยความว่าที่เนี่ยค่ะมันเป็นคอนโดที่แบบว่าสร้างมา20กว่าปีแล้วคือก็คือมีความเก่ามีความผุพังของวัสดุเดิมอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แล้วด้วยความที่แบบว่าเลี้ยงแมวหลายตัวเราก็เลยแบบว่ายกห้องห้องหนึ่งอะให้น้องแมวอยู่ไปเลยพื้นในห้องเนี้ยค่ะมันจะปูด้วยไม้ปาเก้แล้วด้วยความที่แบบว่ามันนานอะเคลือบบนไม้อะค่ะมันหลุดออกไปหมดเลย
อืม อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้แบบว่าทำความสะอาดยากมาก
แค่ฟังเรื่องราวก็รู้เลยนะคะว่าห้องนี้โทรมจริงๆนะคะ
ใช่ หรือแบบว่าบางทีน้ำหกเงี้ยค่ะแล้วมันไปโดนกับทรายแมวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกาะเป็นเหนียวเหนียวเกาะกับพื้นแล้วก็เป็นรอยเป็นคราบส่วนบัวค่ะแต่เดิมอ่ะมันเป็นไม้แบบไม้แท้คราวนี้พอมันโดนความชื้นแมวเขาแย่งอาณาเขตกันบางทีเขาจะไปฉี่ตามมุมตามผนังอ่ะ
อืม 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 อ๋อ อืม
มันก็บวมแล้วก็แบบว่าอ้าออกมาหลายๆครั้งมันก็เลยชอบมีทรายแมวเข้าไปติดตามซอกบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสภาพรวมๆก็คือแบบโทรมโทรมมากค่ะ
ตำ อ๋อ โทรมจริงๆ อุ้ยแค่ฟังนี่ดิวยังรู้สึกเครียดไปแบบตามคุณหญิงเลยนะคะแต่ก่อนจะไปดูแนวทางการแก้ไขปัญหานั้นนะคะดิวขออนุญาตรับ challenge จากทีมงานก่อนค่ะไหนคะทีมงานมี challenge ไหมคะ
เดี๋ยว challenge วันนี้อะค่ะ อยากให้พี่ดิวอะค่ะทำไงก็ได้ให้น้องแมวสนใจ
ไม่ยากไม่น่ายากไม่น่ายากนะ
ใช่
อย่าเพิ่งหัวร้อนนะลูกเมียวเมียว ว้ายตาเถนน่ากลัวมากเลยอะค่ะน้องน่าจะกลัวดิฉันนะคะขอตัวช่วยด่วน <laughs> ขนมแมวเลีย นี่ไงน้องสนใจเราแล้ว ชีวิตดิฉันไม่เศร้าอีกต่อไป เมื่อน้องได้กินขนม นี่กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย น้ำค้างอุ้ยชื่อเหมือนกันเลย
อ้าวแต่วันนี้ไม่กิน
แต่ไม่กิน <laughs> น้องไม่กินน่ะ
<laughs> เดี๋ยวสักพักเขาได้กลิ่นเขาน่า จะสนใจอยู่ค่ะ
เดี๋ยวลองน้ำค้างน้ำค้าง น้ำค้าง มามีลูกมากินหน่อย นี่อุ๊บน้องบอกกลัวไม่เล่นด้วย
คุณหมอบอกหนีเข้าห้องน้ำดีกว่า ลองกินก่อนเดี๋ยวจะติดใจมาสิ จริงๆเชื่อกินในห้องน้ำเลยเหรอลูกอร่อยกินในห้องน้ำเลย
เรียกได้ว่านอกจากเป็นห้องน้ำแล้วยังเป็นถ้ำแมวอีกด้วย แวะไปสนุกกับน้องๆเพลินไปนิดนึงนะเดี๋ยวเรากลับมาเข้าสู่ปัญหากันดีกว่านะจากที่ฟังคุณหญิงเล่าเนอะปัญหาหลักๆก็คือในเรื่องของพื้นกับบัวใช่ไหมคะที่มีปัญหาหนักๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็การใช้วัสดุอุปกรณ์ในการรับมือกับปัญหาเหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ วัสดุที่เราเอามาใช้หลักๆในวันนี้จะเป็นกระเบื้องยาง SPC Kick Lock Cassa Green Wood สีน้ำตาลนะคะและบัวพื้นโพลีสไตรินจากคัสซ่าเช่นเดียวกันค่ะสีไม้สัก ซึ่งข้อดีของวัสดุหลักทั้ง2อย่างนี้นะคะ ก็คือผลิตจากวัสดุที่สามารถกันน้ำแล้วก็กันความชื้นได้ 100% เลยค่ะ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของวัสดุบวมจากการโดนความชื้น แล้วยังช่วยให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องทำการรื้อบัวเดิมที่เสื่อมสภาพจากอายุการใช้งานและความชื้นออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการปูกระเบื้องยางค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกระเบื้องยางแบบคลิกล็อกนะคะ คือเขาออกแบบมาให้มีร่องสำหรับต่อกันอย่างแนบสนิท ติดตั้งง่ายโดยไม่ต้องใช้กาวเลยค่ะ ที่สำคัญสามารถปูทับพื้นเดิมได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการติดตั้งบัวใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ ซึ่งบัวพื้นโพลีสไตรีนที่เลือกมาในวันนี้ก็จะมีน้ำหนักเบา แล้วก็กันความชื้นได้ดีมากๆเลยค่ะ ช่างวีฟิกก็จะทำการติดตั้งด้วยกาวตะปูและยาแนวเก็บขอบให้เรียบร้อยเลยค่ะ ได้พื้นห้องใหม่แล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะมา DIY กันก็คือห้องน้ำแมวค่ะ กระบะทรายแบบเดิมๆอาจทำให้ทรายกระเด็นเลอะเทอะและเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะคะ แต่เราสามารถทำห้องน้ำแมวกันกระเด็นได้ไม่ยากเลย เพียงแค่มีกล่องอเนกประสงค์พร้อมล้อและฝาล็อกคัสซ่าโฮมขนาดพอเหมาะ นำมาเจาะช่องเข้าออกสำหรับน้องแมว เติมทรายแมวลงไปในกล่องแล้วปิดฝา แค่นี้ก็ได้ห้องน้ำแมวกันกระเด็นแล้วค่ะ มีล้อเลื่อนสะดวกในการเปลี่ยนทรายและวางได้ตามใจเลยจ้า เวลาที่น้องแมวอยู่รวมกันเยอะๆแบบนี้ อาจทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ เรามา DIY กรงแมวนอกหน้าต่างให้น้องได้มานอนชมนกชมไม้สูดอากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมีตะแกรงลวดเหล็กกับสาย cable tie ค่ะ ข้อดีก็คือมีหลากหลายขนาดให้เลือกนะคะ แถมถ้าขนาดไม่พอดีก็ยังสามารถเลื่อนปรับขนาดและรัดด้วยสาย cable tie ได้ ง่ายมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ดิวขอตกแต่งกรงด้วยแผ่นหญ้าเทียมปูพื้น ให้น้องได้นอนกลิ้งไปกลิ้งมาได้ feeling สนามหญ้ากันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใครอยากเพิ่มเติมของเล่นหรือคอนโดแมว ก็สามารถเอามาเพิ่มเติมกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งวัสดุและวิธีการทำนะคะ เราใช้แบบเดียวกับ EP ที่แล้วทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแปลงโฉมห้องแมวพัง ซ่อมให้ปังง่ายนิดเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณหญิงชอบไหมคะชีวิตดีขึ้นไหม
โหชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะแบบประทับใจมากเหมือนได้ห้องใหม่เลย ยอดไปเลย เริ่มจากพื้นห้องก่อนเลยละกันค่ะแบบพื้นห้องดูสวยทันสมัยขึ้นมากเลยแล้วพอมาใช้งานจริงอ่ะคือทำความสะอาดง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ คือไม่คิดว่าการซ่อมแซมแล้วก็ DIY อ่ะจะเปลี่ยนห้องได้ขนาดเนี้ยใครอ่ะที่มีบ้านสไตล์เก่าแบบเนี้ยเหมาะเอาไปใช้มากๆเลยค่ะ
พื้นห้องก็สวยนะแถมแบบห้องน้ำแมวก็สะดวกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนของห้องน้ำแมวเนี่ยค่ะใช้งานสะดวกมาก คือลดฝุ่นในห้องได้เยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือแบบเก็บกลิ่นได้ดี ไม่ต้องเสียเงินซื้อห้องน้ำแมวแพงๆเลยค่ะ
อ๋อโอเคแล้วในส่วนของกรงแมวนอกหน้าต่างล่ะคะ
กรงแมวนอกหน้าต่างอะค่ะช่วยลดความเครียดของน้องได้มากๆเลยเพราะว่าเหมือนมีที่ให้เขาได้พักผ่อนผ่อนคลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนก็คือจะอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเกิดความเครียดได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมก็คือแบบทุกอย่างก็คือประทับใจทุกอย่างเลยอะค่ะต้องขอบคุณพี่ดิวแล้วก็ทีมงาน Thaiwatsadu มากๆเลยอะค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นไอเดีย DIY นะคะที่เราตั้งใจเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของ พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยนะคะเสื่อมโทรมแล้วก็เสียหายจากการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะได้นำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กันนะคะและวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องหญิงมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์ให้พื้นที่ห้องเรามาได้ร่วมแชร์นะประสบการณ์การ
ขอบคุณค่ะ
DIY ของต่างๆให้สัตว์เลี้ยงแสนรักกันนะคะที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะช่างทีมงานจากวีฟิกนะคะช่างมือหนึ่งเรื่องบ้านคุณนะคะที่นะมาเนรมิตนะพื้นห้องแล้วก็บัวต่างๆเนี่ยแบบว่าเรียกได้ว่าห้องนี้เหมือนใหม่เลยนะคะเนียบสุดๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ดูแล้วนะอาจจะเกิดอยากจะนำไอเดียนี้ไปประยุกต์ใช้นะคะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เรานำมาทำกันในวันนี้นะคุณลูกค้านะคะคุณผู้ชมนะสามารถนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยที่ Thaiwatsadu ทุกสาขาเลยทั่วประเทศนี่หาซื้อได้เลยนะคะหรือถ้าอยากจะสั่งออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์เนอะเราก็มีเว็บไซต์นะคะ www.thaiwatsadu.com นะคะให้คุณลูกค้าได้ไปกดสั่งซื้อช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ค่ะแล้วใน episode หน้าเนอะดิวจะนำไอเดีย DIY อะไรมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันต้องขอให้ติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะคะแล้วเจอกันได้ใหม่ใน EP หน้านะสำหรับวันนี้นะคะดิวขอไปเล่นกับน้องๆก่อนนี่ทำความสนิทกันไว้นะคะแล้วเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อน บาย บ๊ายบาย
น้องเหมียวน้องเหมียวน้องเหมียว
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
เจ้าดำเจ้าดำ